เอาละค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามมา หรือว่าใครอาจจะไม่รู้อะนะคะว่า คือเขาถามมาว่าเพชรหาได้จากที่ไหน หนึ่ง หาในเกม สอง เติมค่ะ ถ้าจะหาในเกมก็คือ บนเส้นทางดารานะคะ มันจะมี quest ไม่ใช่ quest สิแบบด่านให้เราทำอะค่ะ ตั้งแต่ด่านแรก จนถึงด่านที่หก ตอนนี้ถึงถึงแค่ด่านที่หกนะ คือเราจะทำอะไรอะผ่านด่านให้ครบทั้งหมด ทั้งหมดต้องสามดาวนะ ถ้าสามครบสามดาวแล้วถึงบอสเสร็จเราแข่งกับบอสเสร็จ ก็จะมีตรงเนี้ย เนี่ย ตรงที่มันมีกล่องของขวัญเนี่ย ถ้าเราทำครบสามดาว มันจะให้ดาวถึงสิบห้า ก็จะได้รับเพชร ซึ่งแต่ละด่านต่อไปมันก็เพชรมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่ แล้วก็นี่ด่านสุดท้าย สองร้อยเพชรนะคะ แล้วก็กลับ แล้วก็อีกทางเรื่องหนึ่งก็คือผลงานค่ะ ผลงานที่เราทำแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เขาจะมีของรางวัลให้ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทำตามที่แบบ ตามที่เขาให้ทำอ่ะ เราก็จะได้เพชรมา แต่ก็คงจะนานหน่อยอะนะ <laughs> เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญการอัพเวล ถ้าเวลถึงสี่สิบก็จะได้ หกสิบก็จะได้ แปดสิบ แล้วก็เวลร้อยก็จะได้เพชรเหมือนกัน แล้วก็ได้เหรียญด้วย แล้วก็ได้ของพิเศษอีก มาเพิ่มอีก เนี่ยค่ะ หาเพชรในเกมก็ได้นะ แต่ว่ามันจะนานหน่อย ถ้าใครไม่อยากเติมอะประมาณนั้น เนี่ย นี่ก็ได้ เนี่ย ก็ได้เพชรปะปายกันไป แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือภารกิจค่ะ ภารกิจเรา มันจะมีภารกิจประจำวัน ก็คือเราจะทำให้ครบทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็จะได้กล่องใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะได้เพชรมา ยี่สิบ เพชร นั่นนะคะ ก็ถ้าก็สะสมไปเรื่อยๆเนอะ ภารกิจอื่นมีไหมอ่ะ ก็ส่วนมากจะเป็นได้ค่าประสบการณ์กับเหรียญมากกว่า แต่จะได้เพชรทุกวันอยู่แล้วถ้าเราทำเสร็จนะนะ ยี่สิบเพชรนั่นแหละค่ะ นี่ก็เราก็เพิ่งผ่านด่านที่หกมาก็เลยได้เพชรเนี่ย ได้เพชรมา <laughs> เพราะเพชรเพชรที่เหลือเพชรที่เราอะไรอะสะสมมาใช้ไปหมดแล้ว แล้วก็ รายงานตัวประจำวัน ถ้าเราล็อกอินทุกวันก็จะได้ของ แล้วก็ มันจะมีเพชรสุ่ม มันจะมีเพชรให้มาด้วยอ่ะ อืม เนี่ย จะมีเพชรมาให้ด้วย